ความก้าวหน้างานสถาปัตย์โครงการ makita นะครับ วันที่ 8 เดือน 10 ปี 65 นะครับ ส่วนโซน Factory นะครับ งานโดยรวมก็ 90% แล้วนะครับ ก็จะมีเหลือแผ่นฝ้าบางส่วนที่งานระบบเขาเปิด เดี๋ยวเขาก็จัดการใส่ให้เรียบร้อยครับผม แล้วก็มีผู้รับเหมางานพื้นอีพ็อกซี่กำลังทำอยู่ลาย 1 ถึง 4 นะครับ งานสถาปัตย์บันไดนะครับ ทั้งบันไดทั้งหมดมี 13 ตัวนะครับ งานแล้วเสร็จประมาณ 60% นะครับ โซน warehouse นะครับ โดยรวมงานโดยรวมก็ประมาณ 75% แล้วนะครับ